กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น ท่านก็สามารถจับจองกันได้เลยค่ะ รถกระบะ mitsubishi strada นะคะ เป็นรถยนต์ปี 04 เครื่องดี เกียร์ดี น้ำไม่ดัน แอร์เย็น ช่วงล่างพอได้นะคะ สีสันรอบคันดูดี มีเสน่ห์ รถไม่มีผุค่ะ สภาพยังดีนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา กระจกขึ้นลงมือหมุนค่ะ เล่มเอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบ67 65,000 บาทนะคะ ต่อรองค่าน้ำมันกลับบ้านได้นิดหน่อยค่ะ ต่อหนักขอผ่านก่อนนะคะ ตัวรถเบื้องต้นจากรูปสภาพยังดีคุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ สนใจสามารถนัดชมตัวจริงกันได้นะคะ รถอยู่แถวโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ โทรคุยอัปเดตสถานะของรถหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คุยเจรจาโดยตรงด้วยตนเองได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ชื่นชอบรถราคาประหยัดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ ได้ไม่พลาดคลิปรถคันที่ลงใหม่ๆ เพื่อความสะดวกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ